นี่เห็นไหมเลขอะไรถ้างวดนี้ถูกนี่โรงเรียนนี้ดังเลยนะเนี่ย
561
ไม่รู้
อะไร
คอหวยไม่พลาดเลขเด็ดหลังนักเรียนหญิงล้มทั้งยืนบอกสาเหตุทำเอาขนลุกทั้งโรงเรียนเว้ย
อืม เออ
โรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนอยู่ต่างจังหวัดโรงเรียนบ้านโนนหัวบึงตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะอายุประมาณ12ป.6 อ่ะเข้าแถวตอนเช้าใช่ปะเป็นลมแล้วก็แบบหน้ามืดหลับไปเลยแล้วอาจารย์เนี่ยก็พาไปปฐมพยาบาลใช่ไหมพอปฐมพยาบาลเสร็จปุ๊บน้องก็ฟื้นขึ้นเรื่องมันขนลุกกันทั้งโรงเรียนในเรื่องเนี้ย
อืม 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 บอกว่า
น้องชื่อน้องใบภูตอนที่ยืนแถวอยู่อ่ะมีสุนัขเห่าบริเวณกอไผ่กอไม้ไผ่น่าจะอยู่ใกล้ๆข้างๆโรงเรียนนะน้องก็เลยหันไปดูหันพอไปเห็นด้วยปรากฏว่าเห็นเงาดำเป็นผู้หญิงผมยาวเว้ย
อืม
จับแขน
อ๋อ
หลังจากนั้นน้องก็หน้ามืดไม่รู้เรื่องอีกเลยก็มาฟื้นตรงห้องพยาบาลแล้วหลังจากนั้นน้องก็เล่าให้ครูฟังอีกว่าคือจริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นมาแล้วนะครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม
คือเป็นผู้หญิงผมยาวเช่นกันเห็นอยู่บริเวณหน้าห้องเรียนเลย คือก็เล่าจนเป็นเรื่องเล่าต่างๆนานาจนเรื่องกลัวขนลุก
อ่าฮะ
แต่อันที่จริงครูก็เอะใจได้ว่าครูหยก
เออ
ครูผู้สอนคือพานักเรียนเนี่ยไปประกวดแข่งทำนองสนอ
แข่งอะไร อ๋อ
ไปขอขมาแม่เจ้าแม่ต้นตะเคียนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ย
อืม
ไปขอเหมือนบนบานคล้ายๆประมาณนั้นว่า
ให้ชนะอะไรเงี้ย
ถ้าให้ชนะแล้วก็ลูกจะมาถวาย
นู่นนี่นั่นเออ
เครื่องเส้น เสร็จปุ๊บชนะจริงเว้ยแต่อาจารย์เนี่ยดันลืมไม่ได้ไปถวายไง
อืม
ก็มานึกจากเหตุการณ์นี้ได้คือที่นี่มันมีแต่เรื่องแปลกๆอยู่แล้วในโรงเรียนนี้
อืม
แต่จริงๆแล้วนักเรียนที่ไปประกวดเป็นนักเรียนชายอยู่ป.4 ไปประกวด
อืม
น้องผู้ชายนี่ก็บ่นเหมือนกันก็แต่แอบเผลอพูดว่าเดี๋ยวจะให้ทุเรียนด้วย <laughs> ทุกคนก็เลยไปเซ่นไหว้แล้วชาวบ้านเนี่ยก็ตามสเต็ปนะก็ต้องมาไหว้อยู่แล้วที่นี่เพราะมันมีเรื่องเล่าแล้วก็ไปขอเลขขอเบอร์คือว่ามีรักษาแทนผอ.ของโรงเรียนเนี้ยเล่าให้ฟังว่าคือฝันว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนนี่มาบอกหวยเลยแต่อาจารย์น่ะไม่ได้ซื้อ
อืม อืม
แล้ววันที่สองก็กลับมาเข้าฝันอีกว่าทำไมไม่ซื้อ
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ฝันอีกเลย นี่
แล้วมันถูกไหม
ถูกด้วย
เหรอ
ถูกด้วยแต่ก็คือไม่ซื้อไงก็คืออาจจะไม่เชื่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
ช่างมามุงหลังคาโรงเรียนแล้วก็ชี้ลงมาตรงศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะว่าเดี๋ยวจะตัดหญ้าตรงนี้ให้หมดเลยให้เกลี้ยงเลยอย่างเงี้ย
เออ
พูดยังไม่ทันขาดคำตกลงมาจาก หลังคาก็คือแบบว่าเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
เออ
กระดูกหักอะไรประมาณนี้สะโพกเคลื่อนอ่ะ
เออ
ประมาณนี้แล้วทุกคนก็เลยไปกราบไหว้นี่รูปเห็นไหมไหว้ขอขมาแล้วก็ถวายแล้วก็ดันจุดธูปออกมาจน
ทุเรียน
นี่ทุเรียนที่น้องถวายก็เสียบเลยแล้วก็จุดใช่ไหม
ใช่
เข้าไปดูที่มองเห็นเป็นเลขอะไรนี่
561
เดี๋ยว
เนี่ยมันต้องอันนี้อะอันนี้เห็นชัดเนี่ยเห็นไหม
นี่ เห็นเป็นเลขอะไรจ๊ะ
เห็นไหม
อันนี้เราก็แล้วแต่ตาของคนนะโชคใครโชคมันนี่ต้นตะเคียนอ่ะสแนปไว้นะครับ พอใครสายหวยก็สแนปไว้สแนปแล้วก็ขยายดูแล้วก็มองเอาโชคใครโชคมันผมว่านะถ้าถูกมาจริงก็คือหลังจากงวดนี้นี่คนเต็มโรงเรียนอะโรงเรียนพัฒนาแน่ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วกันเป็นความเชื่อแล้วก็ ที่เป็นเรื่องที่เป็นข่าวตอนนี้อยู่นะจ๊ะ
ขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกออนไลน์ด้วยนะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะ กดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจุบุจุบุ
ถูไถสไลด์ส่องโซเชียล